สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดสกอร์สูงแรก by จาบนะฮะ ประจำวันที่ 17 กันยายนนะครับ ปี 65 นะครับ วันนี้ก็มีคู่ทีเด็ดอีกแล้วนะครับ 1 คู่ในรอบ 5 ทุ่ม 30 นาทีนะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกนะฮะ ระหว่างทีมท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็ เลสเตอร์ซิตี้ครับ ช่วงนี้ท็อตแนมเองก็ ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ อยู่อันดับที่ 3 นะครับ ชนะ 4 เสมอ 2ส่วนเลสเตอร์เองก็อยู่อันดับที่ 20 นะครับ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอ 1 แพ้ 5 นะครับ มีแค่แต้มเดียวเองนะครับสำหรับเลสเตอร์ฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะฮะ ในส่วน3นัดล่าสุดที่เคยพบกันนะครับ ก็ท็อตแนมก็เป็นฝ่ายชนะ 3-1 ท็อตแนมชนะ 3-2 ท็อตแนมชนะ 4-2 และก็สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 1 ลูก 2 ลูก 3 ลูก โอ้มีทั้ง 3 นัด แล้วก็สกอร์สูงทั้ง 3 นัดด้วยนะครับ เจอกันทีไรสกอร์สูงทุกทีนะครับ ส่วนผลงานล่าสุดของท็อตแนมเองก็เพิ่งไปแพ้ลิสบอน สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับมา 0-2 นะฮะ แล้วก็ชนะโอลิมปิกมาร์เซย์มา 2-0 แล้วก็ ชนะฟูลแลมมา 2-1 นะครับ ส่วนเลสเตอร์เองเนี่ย ก็เพิ่งแพ้นะฮะไบรตันนะครับ 2-5 แล้วก็แพ้แมนยู 0-1 แพ้เชลซี 1-2 นะครับ ฟอร์มไม่ค่อยดีนะฮะ ในส่วนของผู้เล่นบาดเจ็บนะฮะท็อตแนมเองก็มีลูคัสมูล่านะครับที่ยังบาดเจ็บอยู่ส่วนเลสเตอร์นะฮะ ก็มีไลอันเบอร์ทานนะฮะ ริคาโดโดมิงโกสโบเซยาเปเรล่านะฮะแล้วก็เดนิส พาเย่นะครับ ที่บาดเจ็บอยู่นะครับ3คนสำหรับเลสเตอร์นะครับ ส่วนในเรื่องของราคาเองนะครับ ราคาก็ เปิดมาเนี่ย1ลูกนะครับ มันก็ไหลขึ้นเป็นลูกควบลูกครึ่งเลยนะฮะ คิดว่าวันนี้ น่าจะมีการชนะกันเกิดขึ้นที่1ลูก นะครับ ดูจากสถิติแล้วเนี่ยท็อตแนมชนะทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของราคา 1x2 เองก็เหมือนกันนะฮะ ท็อตแนมก็ยังนิ่งอยู่นะครับ อยู่ที่ 1.50 ส่วนเลสเตอร์ก็จาก 6 เป็น 6.50 มีโอกาสวันนี้ที่ท็อตแนมนะฮะจะชนะเป็นอย่างมากนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็สกอร์สูงเต็มเวลาด้วยนะครับ3ลูกนะฮะ เต็มเวลา3ลูกแต่ว่าราคาน้ำอยู่ที่ 0.98 แล้วก็ 0.92 ต่ำนะครับฝั่งต่ำ คิดว่าเกมนี้น่าจะอยู่ที่3ลูกนะฮะ น่าจะประมาณ3ลูกนะฮะแล้วก็ ท็อตแนมน่าจะเบียดชนะที่1ลูกด้วยนะครับ ถ้าดูจากราคานะครับแต่ว่าดูจากสถิติเนี่ยเจอกันเนี่ย 3-4 ลูกนะครับ ถ้าเจอกันนี่มีสกอร์เยอะนะครับคู่นี้ ในเรื่องของราคาในครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่ ลูกควบลูกครึ่งนะครับ แต่ว่าราคาน้ำสูงอยู่ที่ 1.00 นะก็ต่ำอยู่ที่ 0.85 แบบนี้นะฮะแบบนี้มันจะชอบมีในครึ่งแรก1ลูกนะฮะถ้าราคาแบบนี้ส่วนมากจะอยู่ในเวลาครึ่งแรกแค่1ลูกแล้วก็มี ครึ่งหลังนะครับจากสถิติของเลสเตอร์ ที่พบกันกับท็อตแนมเนี่ย2นัดเนี่ยจะมีตีเสมอกันได้นะครับ 1-1 ทั้ง2นัดแล้วก็ นัดล่าสุดก็จะเป็น 1-0 นะมีลูกเดียวนะครับคิดว่า วันนี้น่าจะมี1ลูกนะครับในครึ่งแรกนะฮะ และก็อาจจะมีประตูที่2ที่3ตามมา ในครึ่งหลังนะครับแต่ว่าวันนี้เลสเตอร์ก็ต้องสู้สุดใจนะฮะเพราะว่าตัวเองก็อยู่อันดับที่20ด้วยนะครับมีแค่คะแนนเดียวนะฮะก็ต้อง เร่งเครื่องหน่อยนะครับส่วนท็อตแนมเอง ก็น่าจะไม่มีอะไรมากมายนะครับในเรื่องได้เปรียบในเรื่องของที่ความเป็นเจ้าบ้านนะครับแล้วก็สถิติที่ดีกว่านะครับ ต้องไปลุ้นกันนะครับในรอบ20 นาฬิกา23 นาฬิกาครับ 23:30 น.นะครับระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์ และก็เลสเตอร์ซิตี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ